ครับผมอัดได้เต็มที่เลย
ครับอัดให้มันเต็มที่เลย
ครับ ครับผม โอ้สวยนะผู้ชมครับ
สวยมากอันนี้สวยมากเลย
มีคน
ยาวสูง
มีคนมาขอซื้อบ้างอย่างตัวนี้
อันนี้ยังยังไม่ยังไม่มีราคาประกาศขายเลยคือว่า ยังขายไม่ได้เลยเพราะว่าราคามันถูกมากเลยอยากจะขายราคาไม่มี
เอา เคยไปเจอที่ตลาดนี่ขนาดนี้ราคาเท่าไหร่
อันนี้ในตลาดก็ราคาอยู่ประมาณ สองสี่สองห้า สองหมื่นสี่สองหมื่นห้าครับ
จริงๆสภาพนี้นะ
ครับสภาพนี้
ใหญ่ขนาดนี้นะ
ครับ
โอ้
ถ้าแต่ก่อนก็อยู่ประมาณ
หกหมื่น
สี่สี่หรือสี่กว่าห้าหมื่นแล้วนี่
อ่าสี่หมื่นห้าหมื่นแล้วกัน
สี่หมื่นห้าหมื่นแต่ก่อน
อ่า ทุกวันนี้เหลืออยู่ประมาณสองหมื่นสี่สองหมื่นห้า
สองหมื่นสี่สองหมื่นห้า
ลักษณะนี้ที่ตลาดนะ
ครับ
อืมนะ
ครับ
เข้าใจแล้วคำว่าสวยๆนี่ก็ไม่ผิดหวังนะ
ไม่ผิดหวังแต่ว่าอาศัยว่าถ้ามีราคามาก็หวังจะได้กำไรไม่มากก็น้อย
ได้เลย มันได้แน่นอน
ได้แน่นอนครับ
โอ้ดูแผ่นหลังดิ
อนาคตไปไกลนะครับ
ซื้อมาหมื่นสี่
หมื่นสี่พัน
อ้าวผมกล้าพูดได้ว่าถูกละไม่แพง
ครับไม่แพง
ถ้าไม่เห็นวัวเมื่อกี้บอกว่าแพงแน่นอน
ครับผม
อ่าพอได้ยินว่าราคาหมื่นสี่นี่ผมคิดว่าอุ้ยแพงจริงเลย แต่พอมาเจอของแล้วก็โอเคใช้ได้ครับคุณตา
คือว่าคือว่าทุกวันในพวกนายฮ้อยเขามาซื้อตามหมู่บ้านเขาก็ว่าราคาไม่มีแต่ว่าไปตลาดนัดในราคา
ตาแหลมมาก
ถึงไม่มีมันก็ต้องพอขายได้
อืม
นี่แหละหมื่นสี่พันซื้อมา
ซื้อมาจากไหน
ซื้อตลาดนัดสมปอย
เอ้ย สวัสดีครับคุณตา
ครับ
สามปีแล้วนะ
ครับผม
ที่เราไม่ได้เจอกันเลยนะ
ครับ
ยังเลี้ยงวัวอยู่
ยังยังเลี้ยงวัวอยู่เหมือนเดิมครับ
ยังใจไม่ออก
ใจไม่ออกยังรักเหมือนเดิม
ทำไมถึงบอกว่ายังรักเหมือนเดิม
คือว่าเคยเลี้ยงมาแล้ว เคยเลี้ยงมาแล้วก็ต้องเลี้ยงตลอด
โอ้คำพูดนี้ดีมากเลย
ถึงว่าจะไม่มีราคาก็ช่าง
อุ้ยคำพูดนี้สุดยอดเลย
เพราะว่าเราต้องการในขี้เรือมูลของเขาไปใส่นาใส่ผักใส่อะไร
อืม
เราจะได้ประหยัดต้นทุน
ครับผม ไม่ได้มองที่กำไรแล้ว
ครับไม่ได้มองที่กำไร
ไม่มีกำไรแน่นอน
ไม่มีแต่ว่าอยู่ที่ใจรักเราอาศัยว่าหวังได้ขี้ไปใส่นาใส่ผักแค่นั้น
อืม ครับผม เป้าหมายคือขี้วัวจริงๆนะทุกวันนี้นะ
ครับ
ไม่
ใส่ใส่ข้าวมันก็สวย
อ่า
มีผักมีอะไรก็ปลูกในสวนอะไรก็ต้องใส่
ขี้วัวนะอืม
ขี้ขี้วัวขี้ควายแหละ
ครับผม ไม่ต้องขายตัวละห้าหกหมื่นแล้ว
ครับไม่มีแล้วราคาห้าหมื่นเราเลี้ยงไว้เป็น เพื่อ หลัก
เอาขี้จริงๆนะ
ครับ ไอ้ตัวไหนที่ว่ามันพอขายได้ก็ขายไปราคา ไม่เหมือนสี่ห้าหมื่นเหมือนแต่ก่อนแล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้ก็หมื่นสองหมื่นก็ว่า
พอได้เลยใช่ไหม
ครับ
ทุกวันนี้ถูกมากนะ
ครับ
อันนี้คือวัวของคุณตาหมดเลยนะ
ครับผม
ตัวเมียหรือว่าตัวผู้
มีแต่ตัวเมียครับนี่มีแต่แม่สาวหมดเลยนี่
เพิ่งซื้อมาเหรอ
ไม่อัวเจ้าของเองอ่ะอันนู้นตัวที่ซื้อมาอยู่ตัวนู้นแหละตัว
ซื้อมาเท่าไหร่
ตัวนู้นซื้อมาหมื่นสี่พัน แม่สาว
อืมโอ้ถ้าหมื่นสี่พันก็ถือว่า ราคาพอสมควรเลยนะตานะ
ครับ ตัวนี้ราคาพอสมควรครับ
ทำไมถึงได้ซื้อตัวนี้มา อ๋อบรามันเหรอ
บามันครับ
อืม
นี่นี่
หมื่นสี่พันนะ
ครับตัวนี้มือสี่พัน
โอ้ผู้ชมครับ
มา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 เร็ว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  ไอตัวนี้ยังไม่ราคา หมื่นสี่พันนี่แต่มันอยู่ประมาณปีประมาณมีปีห้าเดือน
โอ้สวยนะ
ครับ
เข้าใจแล้วคำว่าสวยๆนี่ก็ไม่ผิดหวังนะ
ไม่ผิดหวังแต่ว่าอาศัยว่าถ้ามีราคามาก็หวังจะได้กำไรไม่มากก็น้อย
ได้เลย มันได้แน่นอน
ได้แน่นอนครับ
โอ้ดูแผ่นหลังดิ
อนาคตไปไกลนะครับ
ซื้อมาหมื่นสี่
หมื่นสี่พัน
อ้าวผมกล้าพูดได้ว่าถูกละไม่แพง
ครับไม่แพง
ถ้าไม่เห็นวัวเมื่อกี้บอกว่าแพงแน่นอน
ครับผม
อ่าพอได้ยินว่าราคาหมื่นสี่นี่ผมคิดว่าอุ้ยแพงจริงเลย แต่พอมาเจอของแล้วก็โอเคใช้ได้ครับคุณตา
คือว่าคือว่าทุกวันในพวกนายฮ้อยเขามาซื้อตามหมู่บ้านเขาก็ว่าราคาไม่มีแต่ว่าไปตลาดนัดในราคา
ตาแหลมมาก
ถึงไม่มีมันก็ต้องพอขายได้
อืม
นี่ละหมื่นสี่พันซื้อมา
ซื้อมาจากไหน
ซื้อตลาดนัดสมปอย
เอ้ยเยอะ กล้าซื้อที่ตลาดนัดส้มปล่อยเลยเหรอ
เนี่ยมีหมื่นสี่พันอู้
โอ้โห สายตาดีมากทำไมมองเห็นอนาคตอะไรตัวนี้
มองเห็นอนาคตเขาว่าดูโครงสร้างโครงสร้างขามันใหญ่หนังหนา
อืม
แล้วก็นิสัยมันดีด้วย
ครับผมโอ้ดูผู้ชมครับ
อ่าเร็วมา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 นี่
เอา ผมพูดนะ
<laughs>
ขายหมื่นหกหมื่นเจ็ดก็ยังได้สบายเลยนะ
ครับกำไรวางวางอนาคตไปข้างหน้าเลยกำไรมันต้องได้เลยไม่มากก็น้อยแต่ว่ามันตัวมันยังเล็กมาก
อื ม ครับผมตอนที่ซื้อมานี่ก็คือ กี่เดือนที่แล้ว
ไอ้ประมาณสองเดือนที่ผ่านมา
อ๋อสดๆร้อนๆเลยนะ
ครับ
แล้วมาทำอะไรทำไมมันถึงอ้วนจังเลย
คือว่ากินหญ้าธรรมดาเลยไม่ได้กินอะไร
แล้วทำไมมันสภาพดีจังเลย
คือว่าร่างกายของ ไอ้ตัวนี้มันสมบูรณ์มากเลยถึงถึงจะซื้อมาเนี่ยถึงว่าจะแพงก็กล้าซื้อ อาศัยว่าอนาคตมันจะใหญ่ไปหน้า
อืม ใช่ครับ ตอนที่ซื้อมาก็สภาพลักษณะอย่างนี้เลยนะ
เล็กเล็กกว่านี้
เล็กกว่านี้ผอมไหม
ครับ ไม่ผอมใหญ่อ้วนอ้วนอย่างนี้เลย
อ๋ออ้วนอย่างนี้นะแต่ว่าตัวเล็กกว่านี้
ครับ ตัวเล็กกว่านี้
ราคาหมื่นสี่อ่ะผมมองนะฟันธงเลยไม่ผิด
เออ
ด้วยสายตาผมที่ไปดูมาหลายคอกแล้วนะ ตอนที่มีเห็นวัวผมว่าโอ้ทำไมกล้าซื้อทั้งหมื่นสี่วัวถูกๆนะ คุณอาไปซื้อที่ส้มปล่อย
ลำปอย
ไปดูที่ตลาดนัดวัวควายเป็นยังไงบ้างวัวราคาดีไหม
วัวเราก็ราคาดีแหละไอตัวใหญ่ตัวใหญ่ราคาสี่ห้าหมื่นเนี่ยมันจะเดี๋ยวนี้มันจะอยู่ประมาณสองหมื่นห้าสองหมื่นหก
หายไปครึ่งหนึ่งนะ
หายครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
คือว่าถึงจะใหญ่เท่าเท่าไรก็ช่างเขาพวก พวกไอ้พวก
พ่อค้า
พ่อค้าเขาจะซื้อเป็นตีเป็นเนื้อไปเลย
อ๋อไม่ได้ซื้อว่า แดงเดิงไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเอาเนื้ออย่างเดียวเดี๋ยวนี้
อืม แล้วสายพันธุ์ไหนที่เขาชอบกันคุณตา
ส่วนมากก็มีแต่พวกบามันแหละ
บรามันกับชาเล่ใช่ไหม
ครับบามันกับซาวเล่
สองสายพันธุ์นี้นะ
ครับ
ครับผม แล้ววัวพื้นบ้านเราล่ะเป็นยังไงบ้าง
พื้นบ้านเราก็ส่วนมากเขาก็เขาซื้อแต่ว่ามันราคามันถูก
ถูกมากเลยบ่
ถูกมาก
อ๋อ
คือว่าจะซื้อเอาไปชำแหละเนื้อแค่นั้นแหละ
ครับผม วัวตัวผู้ของคุณตาล่ะหายไปไหน
หายไปแล้วตายแล้ว
เป็นไรตายคุณตา
ไอ้แมงปองตอด
โอ้
แมงปองตอดเลยเอาหมอมาฉีดก็ ประมาณสองชั่วโมงก็ตาย
รู้ได้ไงว่าแมงป่องตอด
คือว่ามันวัวมันปกติมันก็ไม่เป็นอะไรไม่เป็นไข้ไม่เป็นอะไรถึงว่ามันมันผิด ผิดสังเกตว่ามันมันเป็นแค่ชั่วโมงเดียว
อ่า
อาการมันเป็นชั่วโมงเดียวมันตัวสั่น
ตัวสั่นนะ
ตัวสั่นมันน่าจะแมงตอดเลย
อ๋อ
สภาพไม่เคยป่วยไม่เคยเป็นไข้คือว่าวัคซีนอะไรก็ฉีดมาหมด
ครับผม
วัวสมบูรณ์มากเลยอ้วนใหญ่สมบูรณ์
อืม โดนไปชั่วโมงเดียวเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยเอาหมอมาฉีดก็
ไม่หาย
ไม่หาย
อืม
หมดสติเลยโอ้เสียดายตัวใหญ่มากเลย
ทำใจนานไหมกว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้เนี่ย
โอ้ทำใจนานคิดว่าใจรักมากเลยถ้ายังอยู่ทุกวันเนี่ยผมคิดว่าตัวนั้น เอาแต่กำไรกับมันเกือบครึ่งแสนละมั้ง
ทำไมคุณตา
ก็เอาผสมพันธุ์กับตัวละพันหนึ่งพันหนึ่งเนาะ
อ๋อไอตัวใหญ่ๆตัวนั้นนะ
ผสมตัวละพันหนึ่งเออตัวใหญ่นั่นแหละ
มีโอกาสได้ผสมพันธุ์ด้วยนะ อื
ประมาณที่ที่มันช่วงมันตายไปก็อยู่ประมาณเจ็ดแปดสิบแม่แหละ
ม ครับผมก็กำลังได้เลยนะ
มันก็ กำลังได้คือว่ามันก็ได้เท่าทุนเลยที่ซื้อมาหกหกหมื่น
อ๋อ
มันก็ได้กำไรแหละ
ได้คืนทุนนะ
ได้คืนทุน
ครับผม ผมว่าถ้าเกิดว่าไม่เป็นไรนะผมว่ายังมีเงินเข้าบ้านนะ
ครับผม
แล้วคิดอยากจะซื้อวัวตัวผู้มาอีกไหมทีนี้
มันก็อยากได้เหมือนกันแต่ช่วงนี้คือว่าวัวไม่ค่อยมีราคา เลยก็เลี้ยงแค่นี้ไปก่อน
ครับผมโอ้ตัวนี้ก็สภาพดีนะตานะ
มีสภาพดีอันนี้ก็สวยมากเลยแม่สาวเนี่ย
อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่
อันนี้วัวลูกโคก
อ๋อ
อันนี้ก็ลูกโคกหมด
เริ่มต้นจากสายพันธุ์อะไรวัวพื้นบ้านไหม
อันนี้เริ่มต้นจากไอ้บามัน
บรามัน
ลูกบามันแล้วนี่
อ๋อ แต่วัวของคุณตาไม่ผอมเลยเนาะ
ไม่ผม
สภาพดีมากเลย
กินฟางกินหญ้าธรรมดาเลยนี่ไม่ได้กินหัวอาหารไม่ได้ขุนอะไรของเหมือนเขาหรอก
เช้ามาให้กินอะไรครับคุณตา
เช้ามาก็กินฟางตอนกลางคืนก็ต้องกินฟางช่วงเช้ามาช่วงเย็นอย่างนี้ก็กินหญ้านี่หญ้าก็ปลูกไว้ในสวน
อ๋อแสดงว่าตอนนี้ก็ให้กินหญ้านะ
ครับ
ครับผม
ช่วงนี้ก็ หญ้าก็ไม่ค่อยอดเท่าไหร่หรอก
พอพอได้นะ
พอพอพอได้พอได้ถ้ากินกินอิ่มมันก็อ้วนเลย
ครับผม <laughs>
ถ้ากินอิ่มมันก็อ้วนไม่ไม่ต้องไม่ต้องใช้หัวอาหารไม่ต้องไปใช้อะไรหรอก
อันนี้พูดจริงนะคุณตานะอันนี้เรื่องจริงเลยนะ
ครับ
ถ้ากินอิ่มก็อ้วนนะ
ครับถ้ากินอิ่มก็อ้วนก็ว่ามันขยายเนื้อเร็ว
อ่า
ร่างกายก็อ้วน
ครับผมโอ้หายากนะถ้าตัวใหญ่ๆแบบนี้และสภาพนี้นะ
โอ้นี่ใหญ่ยาวสูง
อ่า แน่นนะคุณตาเนาะ
สวยมากเลยนี่
อ่าใหญ่ๆเงี้ยกินกี่กระสอบถึงอิ่มเนี่ย
นี่ประมาณถ้ามันกินตัวหนึ่งก็สองสองก็อิ่มแล้ว
อ๋อ แสดงว่ามันไม่ค่อยผอมเนาะ
ไม่ค่อยผอม
มันอยู่เนื้อนะ
ครับ
อืม ผมว่าดีนะคุณตานะเลี้ยงหญ้ากับฟางนะ เคยคิดอยากจะซื้อพวกหัวอาหารรำให้กินบ้างไหม
แต่มันก็ ใจมันรักก็ให้มันกินหน่อยแหละพอให้มันกระตุ้น ร่างกายให้มัน ไม่ให้มันผอม
อืม
กระตุ้นหน่อย
ช่วยหน่อยแต่ว่าไม่เท่าไหร่นะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเออไม่เท่าไรแต่มันกินนิดๆหน่อยๆแค่นั้นแหละไม่ได้กินมาก
ครับ พอได้กินเนาะคุณตานะ
ครับ
ครับผม
ถ้ายัง ที่ผ่านมาราคาห้าหกหมื่นเนี่ยโอ้ อัดหัวอาหารให้มันกินมันก็อ้วนเร็วมันก็ได้กำไรเยอะ
อืม
ขายก็ได้ง่าย
ครับผม คือช่วงนั้นนะซื้อหัวอาหารให้กินไม่เสียหายเลยเนาะ
ไม่เสียหาย
กำไรแน่นอน
กำไรแน่นอน
แต่ถ้าช่วงนี้อย่าเด็ดขาดนะคุณตา
แต่ช่วงนี้เนี่ยคือว่าลงทุนหัวอาหารเนี่ยเท่ากับเข้าตัวเลยเลยไม่ได้กำไร
ขาดทุนนะคุณตานะ
ครับ
อืม
เราต้อง
เน้นธรรมชาติเนาะ
เน้นธรรมชาติกินหญ้ากินฟางไปแค่นั้นแหละ
แล้วพวกนี้ได้เอาไปผูกข้างนอกบ้างไหม
ไม่เคยออกไปแล้วช่วงนี้มันอยู่ในคอกเพราะว่าไม่มีที่ออกไปสวนไม่มี
ครับผมอันนี้คือหญ้าที่คุณตาปลูกนะ
ครับอันนี้หญ้าในสวนเลือด
มีโอกาสได้ขายไหมเนี่ย นะคุณตา
ฮะ
มีโอกาสได้ขายหญ้าไหมครับ
ไม่มีหรอ ต้องมันกินอย่างนี้แหละใจใจรักใจรัก
<laughs> อ๋อ ใจรักอย่างเดียวแล้วคุณตานะ
คือว่าเราหวังเอาขี้เอาอะไรไปใส่นามันก็
พอได้นะ
พอได้ปลูกผักอะไรก็ ง่าย
ครับผม ให้กินเยอะไหมคุณตา
กิน แค่อิ่มครับ
อ๋อ
ถ้ารู้ว่ามันอิ่มก็
ไม่ไม่ใส่
มัน ไม่ใส่เพราะว่าให้มันท้องมันตึงคือเรารู้ว่ามันมันอิ่มแล้วช่วงกลางคืนเราก็ เอาฟางใส่
อ๋อนี่ดูตรงหลุมตรงนี้นะมันจะเต็มแล้วคุณตานะ
ครับ
อ่ามันไม่มันไม่ใช่ว่ายุบเลยนะ
มันไม่พร้อมหรอกดู
มัน อืมมันจะตึงเลยนะ
ดูมากมันจะตึงแล้ว
โอ้ แต่ว่าฝั่งน้ำก็เข้าใจอยู่ยังไม่กินน้ำเนาะแต่ฝั่งหญ้าเต็มแล้วนะด้านซ้ายเนี่ย
ครับ ครับ
ก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าตึงๆก็พอเลยใช่ไหม
อ่าตึงก็พอแล้วก็รอกลางคืนเราเอาฟางใส่ให้มันกินเวลามันช่วงกลางคืนมาท้องมันจะว่างปุ๊บมันจะกินฟางตลอดเวลาเลย
โอ้
ตื่นเช้ามาท้องไม่ยุบหรอกคือว่ามันจะ
อยู่ตัว
อยู่อยู่ตัว
มันจะกินนิดกินหน่อยนะ
ครับช่วงกลางวันมาปุ๊บเรา
อืม
เอายาให้มันกินเลย
ครับผมอาจได้เต็มที่เลย
ครับอัดให้มันเต็มที่เลย
ครับ ครับผม โอ้สวยนะผู้ชมครับ
สวยมากอันนี้สวยมากอันนี้ยาวสูง
มีคน มีคนมาขอซื้อบ้างอย่างตัวนี้
อันนี้ยังยังไม่ยังไม่มีราคาประกาศขายเลยคือว่า ยังขายไม่ได้เลยเพราะว่าราคามันถูกมากเลยก็อยากจะขายราคาไม่มี
เอา เคยไปเจอที่ตลาดนี่ขนาดนี้ราคาเท่าไหร่
อันนี้ในตลาดก็ราคาอยู่ประมาณ สองสี่สองห้า สองหมื่นสี่สองหมื่นห้าครับ
จริงๆสภาพนี้นะ
ครับสภาพนี้
ใหญ่ขนาดนี้นะ
ครับ
โอ้
ถ้าแต่ก่อนก็อยู่ประมาณ
หกหมื่น
สี่สี่หรือสี่กว่าห้าหมื่นแล้วนี่
อ่าสี่หมื่นห้าหมื่นแล้วกัน
สี่หมื่นห้าหมื่นแต่ก่อน
อ่า ทุกวันนี้เหลืออยู่ประมาณสองหมื่นสี่สองหมื่นห้า
สองหมื่นสี่สองหมื่นห้า
ลักษณะนี้ที่ตลาดนะ
ครับ
อืม แสดงว่าก็ถูกจริงๆนะ
ถูกถูก
อืม ถูกจริงๆครับคุณตา แล้ววัวเวลามันกินเสร็จแล้วมันนอนตรงไหนครับที่นี่เนี่ย
นี่ก็นอนที่ที่แห้ง
ตรงนี้นะ
นี่เออนี่ตรงนอนที่ที่มันแห้งแต่ส่วนมากเลยตรงไหนที่มันเชะมันไม่อยากนอนนะมันมันรู้ว่ามันมันเปียก
อ๋อ ครับผม
กลางคืนช่วงกลางคืนเราก็ต้องไปเอาฟางมาปูให้มัน ให้มันนอน
อ๋อ เหมือนที่คุณตาปูตรงนั้นนะ
ครับให้มันนอนเพราะว่ามันมันจะได้นอนไม่เปียกตัว
อืมอืม อ๋อแสดงว่าถ้าเกิดว่าเละๆแฉะๆนี่ไม่มีที่นอนเด็ดขาดเลยนะ
ครับ
ผมมองมันก็นอนไม่ได้จริงๆนั้นตรงนั้นก็มีแต่น้ำปัสสาวะอุจจาระนะ
ครับ คือว่าช่วงนี้มันไม่มีที่จะออกไปผูกไปปล่อยเหมือนช่วงฤดูแล้งเนาะมันก็
ครับผม
คอกมันก็ เชะเป็นของธรรมดาเพราะว่ามันไม่มีที่ไป
ครับผม ใช่ครับ
คอกมันแคบ
แต่ว่าเราก็ช่วยมันโดยการเอาฟางมาปูให้นอนนะ
ปูให้นอน
อ่าผมว่าก็ช่วยได้นะ
ครับ
ครับผม